ธกสโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องชาวนาเพิ่มเติม ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ แล้วหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมจะโอนอีกมื้อใด ไผยังบ่ได้เช็คด่วนรายละเอียดในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพบกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในวันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมก็ยังมีข้อมูลนะครับมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ใกล้จะสิ้นเดือนธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับพี่น้องครับ สำหรับเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาล่าสุดนะครับไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั้นเกิดคำถามครับว่าเป็นหยังบ่ได้เงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทจักเทื่อ เงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาคือบ่เข้านะครับและธกส จะมีการโอนมื้อใด มื้อนี้ครับหาคำตอบมาให้พี่น้องนะครับสำหรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท แจ้งย้ำอีกเทื่อหนึ่ง กรณีเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ตามนโยบายของรัฐนั้น ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดบ่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือบ่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือน ให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส ดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องชาวนาโดยตรงไปอย่างต่อเนื่อง เงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาปี หกหกทับหกเจ็ด หรือว่าไร่ละ หนึ่งพัน บาทล่าสุดโอนในรอบที่สองเพิ่มอีกจำนวน หกพันหนึ่งร้อยห้า ล้านบาท โดยมีเกษตรกรที่ได้รับผลประโยชน์อีกจำนวน หกแสนแปดหมื่นแปดพันสิบสาม ครัวเรือนโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พี่น้องหลายท่านนะครับได้สอบถามมาว่าเป็นหยังบ่ได้เงินรายละ หนึ่งพัน บาทจากเทือ ในขณะเดียวกันครับธกส ยังนะครับยังโอนเงินเข้าบัญชีของชาวนาโดยตรงยังบ่ครบถ้วน ยังมีเกษตรกรอีกจำนวนประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ครัวเรือน ที่ยังอยู่ในกระบวนการเตรียมโอนนะครับยังอยู่ในกระบวนการเตรียมโอนเพราะข้อมูลการลงทะเบียนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวจากกรมส่งเสริมการเกษตรเพิ่มเติม บางกรณีนะครับพบว่าชื่อที่ขึ้นทะเบียนบ่ตรงกับชื่อบัญชีหรือบัญชีเงินฝากนะครับที่แจ้งไว้บ่มีการเคลื่อนไหวบัญชีถูกปิดหรือถูกอายัด รวมถึงสถานะผู้ได้รับสิทธิ์เมื่อตรวจสอบพบว่าเสียชีวิต ต้องมีการปรับเปลี่ยนผู้รับประโยชน์ แล้วธกสจะโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องชาวนาอีกเมื่อใด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามของพี่น้องชาวนา ธกสจะเร่งดำเนินการนะครับตรวจสอบข้อมูลและทำการโอนเงินให้เกษตรกร โดยจะโอนเงินภายในหลังจากที่รับข้อมูลการลงทะเบียนรายชื่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าวภายในสามมื้อทำการตั้งแต่บัดนี้จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การโอนเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด กรมส่งเสริมการเกษตรส่งข้อมูลทบกให้ธกสทุกหนึ่งเดือน การโอนเงินของธกสครั้งถัดไปทุกวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารของเงินสดและพี่น้องชาวนาละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งมีพี่น้องชาวนาครับหลายกลุ่มที่ยังบ่ได้รับเงินบ่ว่าจะเป็นกลุ่มพทบห้าบ่มีเอกสารสิทธิ์หรือแม้กระทั่งนะครับกลุ่มที่มีเอกสารสิทธิ์ก็แล้วแต่ก็ยังบ่ได้รับเงินนะครับเพราะว่าทางกรมส่งเสริมการเกษตรเช็คข้อมูลของท่านอยู่ อย่าลืมนะครับพี่น้องชาวนาที่ยังบ่ได้รับเงินทุกวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนธกสจะโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องโดยตรงพี่น้องก็รอรับเงินได้นะครับและเช็คสถานะนะครับการโอนเงินจากธกส สำหรับพี่น้องนะครับว่าเมืองคลิปนี้แล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปนี้เด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ